สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณเชื่อ ประยุทธ์อยู่ไม่ถึงเอเปก ชี้สามด่านหิน ยืนยันคำเดิมไม่ยุบสภาก็ต้องลาออก เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ร่วมสนทนาในรายการแคร์ทอล์ก ตอนมานี่พี่จะบอก ประยุทธ์ทำแพง ประชาชนจะหมดแรงแล้ว แม่ พร้อมเปิดตัวซิงเกิลแรกในรอบ สิบ ปี ในชื่อเพลงเกิดมาเป็นนักสู้ และได้ชี้แจงถึงกรณีนักการเมือง และไม่ใช่นักการเมืองเดินทางไปเยี่ยมที่สิงคโปร์ว่าเป็นเรื่องธรรมดา คุณทักษิณได้ระบุถึงการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ผ่านการท่องเที่ยว รวมถึงการแก้ไขปัญหาของแพง ที่ควรจะไล่ตรวจตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางว่ามีใครขโมยตรงไหนหรือไม่ โดยว่ารัฐบาลต้องมี sense of urgency บ้างนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ จะมีอะไรตามมาเยอะ หากรัฐบาลไม่เตรียมการดักปัญหา สำหรับกระแสข่าวการยุบสภาหลังการประชุมเอเปกนั้น คุณทักษิณกล่าวว่าจริงๆแล้วน่ะนายกต้องเจออีกสามขั้นตอน อย่างน้อยอันแรกก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ต้องตัดสินใจว่าจะรับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านหรือยุบสภาก่อน เพราะกฎหมายบอกว่าถ้าฝ่ายค้านยื่นปุ๊บ ยุบไม่ได้แล้ว ถ้าแพ้โหวตก็ต้องออก นายกต้องตรวจแถวว่าเกินครึ่งไหม ถ้ามั่นใจก็ยอมให้ฝ่ายค้านอภิปราย ถ้าฝ่ายค้านอภิปรายมาถึงจุดหนึ่ง ถ้าแพ้ก็ต้องลาออกเป็นสเต็ปสอง อันดับสามคือ เมื่อท่านอยู่ครบแปดปี เดือนสิงหาคม ต้องตีความว่าเป็นนายกครบแปดปี เพราะเจตนารมณ์คือไม่ต้องการให้ใครอยู่นาน จึงร่างกฎหมายฉบับนี้เอง แก้บาลีคงยาก คงไม่ทันได้เอเปก ผมคาดเดาเอาว่ามันมีสามขั้นตอนที่นายกต้องเผชิญ การที่นายกยุบสภาไปลงเลือกตั้งใหม่ ไม่สามารถตีความได้ว่าเป็นนายกครบแปดปีไหม ขั้นตอนที่สองที่ว่าคืออภิปรายแล้วน่ะ บางพรรคไม่ไว้วางใจหรือเปล่า ถ้าไม่มีน่ะ ลำพังเสียงฝ่ายค้านอย่างเดียวไม่พออยู่แล้ว แต่หากบางพรรคบอกไม่เห็นด้วย โหวตลาออก ไม่ไว้วางใจ ก็ต้องลาออกตามรัฐธรรมนูญ คุณทักษิณกล่าว คุณทักษิณยังได้พูดถึงลูกสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรว่า วันก่อนอิงมาหาผมที่สิงคโปร์ อิงบอกว่าพ่อเราจะใช้เทคโนโลยีและทริคนิดนึง เราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไทยได้เท่าตัวเลย ผมก็ถามว่าเงินเราก่อหนี้สาธารณะก็ลำบาก และมีหนี้ครัวเรือนสูงมาก จะทำอย่างไรให้คนมีกำลังซื้อ เขาบอกว่าสงสัยต้องทำกำลังซื้อสองทาง เด็กรุ่นใหม่เขาพูดเรื่องของเทคโนโลยี ผมก็ว่าใช่เป็นไปได้ เขาบอกกำลังคิดให้ตกผลึกก่อน นี่คือเด็กรุ่นใหม่ เขาคิดกันว่าปัญหาของประเทศแบบนี้ ถ้าเราออกทางเดิมไม่ได้ก็ต้องหาทางใหม่ ไปช่วยครัวเรือน เพราะภาครัฐน่ะไม่ไหวแล้ว หนี้ครัวเรือนก็เยอะ เมื่อถามว่ารัฐบาลหน้าจะไหวไหม คุณทักษิณกล่าวว่า ถ้าใครบอกว่าแก้ง่าย ผมว่าไม่จริง แก้ยาก แต่แก้ได้ไหม เชื่อว่าแก้ได้ เหมือนที่น้องอิงมาปรึกษา เขาใช้ความคิดของคนรุ่นใหม่ เทคโนโลยีต่างๆ ผมฟังแล้วน่ะ เข้าท่า ผมเป็นคนชอบเรียนรู้จากเด็ก ให้ความสุขุมรอบคอบเขาไป เป็นงานหนักที่ทำได้
ความคืบหน้าล่าสุด แซะแรง บิ๊กป้อม เป็นนายก ก้าวไกลเย้ย พูดยุบสภาส่งสัญญาณลอยแพประยุทธ์ นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ รองเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ส่งสัญญาณยุบสภาหลังประชุมเอเปก และจะมีการเลือกตั้งเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยว่าตนเพิ่งรู้ว่าพลเอกประวิตรเป็นนายก ทั้งนี้อำนาจยุบสภาเป็นของนายก เราก็ฟังพลเอกประวิตรแบบฟังหูไว้หู เพราะไม่รู้ว่าท่านเชื่อถือได้แค่ไหน และไม่มั่นใจว่าความเป็นเอกภาพของรัฐบาลเป็นอย่างไร อีกทั้งการพูดเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีหรือไม่ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ส่งสัญญาณมา ก็เป็นไปได้ว่าการส่งสัญญาณจากพรรคพลังประชารัฐว่าจะลอยแพพลเอกประยุทธ์ในช่วงนั้น พูดง่ายๆว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องรีบหาพรรคอยู่ นายรังสิมันต์โรมยังกล่าวอีกว่า นอกจากนี้ยิ่งตอกย้ำว่ารัฐบาลบริหารไม่ได้แล้ว หลักคิดที่ว่าพ้นเอเปกก่อนค่อยว่ากันนั้น คิดจากอะไร คิดจากเงินในกระเป๋า ประชาชนหรือไม่ คิดจากการพัฒนาการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือไม่ หรือคิดแค่ว่าได้เป็นเกียรติ ครั้งหนึ่งที่ได้ทำหน้าที่เป็นรัฐบาล ได้ทำอีเวนต์สำคัญสำคัญระดับโลก สมชาย ชาติทหาร เป็นเกียรติประวัตินอนตายตาหลับแล้ว คำถามคือประชาชนได้อะไรจากตรงนั้น
สิ่งที่ควรคิดก็คือ ควรคิดบนพื้นฐานเงินในกระเป๋าประชาชนและศักยภาพของประเทศ ถ้ารัฐบาลไปต่อไม่ได้ก็ต้องยอมรับสภาพ อย่าไปติดกับ อย่าไปติดกับดักในเรื่องของศักดิ์ศรีให้มาก ในต่างประเทศทั่วโลก ถ้าล้มเหลวก็ต้องแสดงความรับผิดชอบยุบสภาและลาออก เปิดทางให้กับประชาชนเป็นคนตัดสิน ถ้าอยากทำหน้าที่รัฐบาลดูแลเรื่องเอเปกจริง ตนคิดว่ายุบสภาตอนนี้ แล้วรีบเลือกตั้ง ถ้าประชาชนยังเลือกกลับมา ท่านก็ได้ทำเอเปกอยู่ดี ไม่จำเป็นต้องรอให้พ้นเอเปก การพูดเช่นนี้เหมือนส่งสัญญาณว่าสงสัยการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ จะหามือไม่พอ ช่วงนี้ถ้ารัฐบาลจะยุบสภาอาจมีสองสถานการณ์คือหนึ่ง ยุบก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะหามือไม่พอ และสอง มีมือเพียงพอ แต่มีเงื่อนไขว่ารัฐบาล สัญญาจะยุบสภาหลังจากนั้น ซึ่งคิดว่าเวลานี้รัฐบาลไม่มีสมาธิบริหารประเทศ ต้องมานั่งคิดปวดหัว ว่าจะจัดงานเลี้ยงพรรคร่วมวันที่เท่าไหร่ จะยกเลิกดีหรือไม่ ถ้าผมเป็นประชาชนผมรู้สึกหมดหวัง นายรังสิมันต์โรมกล่าว นายรังสิมันต์ยังกล่าวต่ออีกว่า ถึงจะยุบสภาก่อนเอเปก พรรคก้าวไกลก็พร้อมเลือกตั้ง ซึ่งประชาชนเชื่อมั่นว่าเราน่ะ จากการทำงาน ทำโพลที่ผ่านมา เราอยู่ในกลุ่มพรรคการเมืองที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เชื่อว่าประชาชนจะเลือกเรา ความคืบหน้าล่าสุด ชัดเจนแล้ว บิ๊กป้อมแอนอกรับ พูดจริง ยุบสภาปลายปีนี้ แจง สิบเจ็ด มีนาคม ไม่เชิญเศรษฐกิจไทย วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมครม.ถึงการพูดคุยกับพรรคเล็กที่มูลนิธิป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เมื่อ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา โดยหารือถึงการยุบสภาหลังประชุมเอเปก ช่วงปลายปีนี้ว่า เรื่องยุบสภาผมพูดเอง ผมพูดว่าพอจบเอเปกแล้ว รัฐบาลก็ว่างแล้ว ถ้าจะยุบก็ยุบได้ตอนนั้น ส่วนจะยุบหรือไม่ยุบนั้น ขึ้นอยู่กับนายก ไม่ใช่ผม จะต้องไปถามใครมา นี่เป็นความคิดของผมเอง เมื่อถามว่าจังหวะเวลานั้นถือว่าเหมาะสมที่จะยุบสภาใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่า เออ ใครอยากให้ยุบก็ยุบได้ เมื่อถามย้ำว่าจะต้องดูเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบก่อนหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่ต้องดู
ผู้สื่อข่าวถามว่าการจะประคับประคองพรรคร่วมรัฐบาลให้ไปถึงเวลานั้น จะยากลำบากหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่ยากลำบากทุกคนโอเคและให้การสนับสนุนรัฐบาลกันหมดเมื่อถามว่าการพูดคุยกับพรรคเล็กบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างพลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มีอะไรเขาก็แล้วแต่ตน และเมื่อ สิบเจ็ด มีนาคมนี้น่ะทุกพรรคจะไปร่วมกันหมดเพราะเชิญทุกพรรคส่วนพรรคเศรษฐกิจไทยยังไม่ได้เป็นพรรคยังไม่มีหัวหน้าพรรคแต่งานเลี้ยงเขาเชิญหัวหน้าพรรคเมื่อเขาตั้งพรรคเสร็จแล้วต่อไปก็จะเชิญผู้สื่อข่าวถามว่าจากนี้จะเข้ามาดูแลพรรค เล็กด้วยตัวเองหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าดูแลมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นย้ำว่าดูแลมาตลอดเมื่อถามย้ำว่า ตอนนี้น่ะไม่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาแกนนำพรรคเศรษฐกิจไทยช่วยแล้วพลเอกประวิตรกล่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่เกี่ยวเพราะตนน่ะดูแลคนเดียวเมื่อถามว่ามั่นใจว่าเสียงของพรรคเล็กไม่มีแตกแถวพลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มี เมื่อถามว่าไม่กลัวร้อยเอกธรรมนัสจะดูดสสกลับไปหรือพลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มีไม่มี เลิกพูดเรื่องร้อยเอกธรรมนัสเมื่อถามว่า ชื่อนี้ทำให้แสลงหูหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่า ก็ไปพูดกันเอง ผู้สื่อข่าวถามว่าร้อยเอกธรรมนัส จะพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มีอะไร มีแต่สื่อพยายามให้เขาทะเลาะกันอยู่เรื่อยเดี๋ยวนี้น่ะไม่ให้ตนทะเลาะกับนายกแล้วเหรอ